สวัสดีค่ะ วันนี้ชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ จะไปสร้างและพัฒนาเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เสนอที่เมืองทองเนี่ยมันก็ยังอยู่ คือพอหลังจากเมืองทองแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มนับกิจกรรมใหม่แล้ว หลังจากสิบห้า กรกฎาคมไอ้นั่นนะนะที่เรามา มันก็จะเป็นเป็นกิจกรรมชุดใหม่ในที่การเรานำเสนอ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เราจะเอาในรอบปีคิดรอบปียังไงแต่อย่างของแม่ก็คือคิดรอบปีการศึกษา ช่วงเดือนพฤษภาถึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ยังคาบเกี่ยวอยู่กับ ช่วงที่ไปนำเสนอที่ ที่เมืองทอง เพราะฉะนั้นก็เอาที่เมืองทองมานำเสนอเชียงใหม่ก็ยังได้อยู่ในบางกิจกรรม ที่มันอยู่ในมันขึ้นอยู่กับเราตั้งปฏิทินของเราอะนะอย่างของของ มหาลัยของอะไรเงี้ยมันมีปีการศึกษาของมันอยู่
เออ
เอออ่าใช่ เออเออถูกถูกเป็นปีงบประมาณ ใช่เพราะของชุมชนของอะไรก็เป็นปีงบประมาณของเขาเหมือนกัน เอ่อตั้งเป็นปีงบประมาณถ้ามันอยู่ในช่วงปีงบประมาณเนี่ยเราก็ยังสามารถเอามานำเสนอได้และเราก็ทำอ่า เราทำย้อนหลังนั่นแหละแต่ว่าก็คือ ก็ใช้กิจกรรมแต่ว่าต้องระบุวันที่ตามที่เราทำเหมือนเดิม เข้ามาตรวจมันก็คือยังอยู่ในปีงบประมาณที่เราต้องนำเสนอได้อยู่ ประมาณนั้น นะครับ ก็ได้ต้องต้องทำเพิ่มเติม
ขอบคุณนะคะ วันนี้หนูก็เป็นตัวแทนของชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ก็มาขอบคุณขอบคุณชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ การไปประกวด TO BE NUMBER ONE ต่างๆ เราก็จะใช้ความรู้อันนี้ ไปพัฒนานะคะ
ค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะเอาเพชรมาให้ได้ค่ะรอบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ